สวัสดีสวัสดีพี่น้องนะคะ มาพี่น้องมาล้างถ้วยล้างชามกันแม่บ้านแม่เรือนของเราวันนี้นะคะ มาจ้า ก่อนจะไปทำภารกิจอย่างอื่นเข้าโหมดแม่บ้านก่อนพี่น้อง นะคะ โหมดแม่บ้านแม่เรือนล้างแก้วก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ล้างแก้วก่อน อันดับแรก ถ้วยชาม ยามเช้าหลังจากที่ไปส่งน้อยๆไปโรงเรียนแล้วก็ได้เนาะพี่น้อง เข้าโหมดแม่บงแม่บ้านกันเลย ถ้วยชามแต่เมื่อคืนนี้ทุกคนค่ะ เมื่อคืนนี้สาวเดือนเลยลุก ออกมาล้าง นอนเลย ค่อยล้างลายอยู่พี่น้องลายอยู่ ยามมื้อเช้าก็แดดดีคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฝน ฝนบ่ตกฝนบ่ตกดนแล้วพี่น้องนะ แดดดีแฮง นี่ก็ได้พี่น้อง แดดดีมากนะคะ สมุย เกาะสมุยของเฮา โอ้ฝนบ่ตกหลายอาทิตย์แล้วนะคะ บรรยากาศดีแดดออก เหมาะกับการซักผ้าซักแพรคือเก่าพี่น้องนะคะ เหมาะกับการซักผ้าซักแพร เหมือนเดิม ค่อยๆล้างทุกคนค่ะค่อยๆล้างไป ล้างจะเดินไปหุงข้าวสักหน่อย ล้างถ้วยล้างชามก็จะหุงข้าวสักหน่อยนะคะ วันนี้สิเฮ็ดหยังกินเนาะ คิดหาเมนูพี่น้อง บ่พ้นไข่เราเดือนซื้อไข่มาเมื่อวานนี้ว่าสิตำน้ำพริกปลาทูกะ <coughs> นึ่งข้าวแล้ว น่าจะเป็นตอนเที่ยงเพราะน้ำพริกปลาทูยามมื้อเช้าก็จะหุงข้าว หุงข้าวแล้วก็ ทอดไข่หรือว่า ต้มไข่ก็ว่าไปพี่น้อง กินไข่ก่อน มาล้างหม้อหุงข้าวก่อนนะคะเราจะหุงข้าว เราจะหุงข้าวก่อน โหมดแม่บ้าน โหมดแม่บ้านสายจวด เอาสิบหุงหลายพี่น้องเอามาข้าวเหนียวไว้อยู่นะ มาข้าวเหนียวไว้กับสิบหุงหลาย หุงเอาซ้ำนี่แหละ อาจจะ ไปเอาน้ำพี่น้อง มากดเอาน้ำในนี้ หุงข้าวจักหน่อยนะคะ ก่อนจะไปนึ่งข้าวเหนียวกินข้าวเจ้าก่อนนะคะ กินข้าวสวยก่อน เสียบหม้อหุงข้าวเลย มีหอนบักม่วงน้อยนะคะบอกกินส้มแห้งโพด บอกกินส้มแห้งโพดพี่น้อง บักม่วงน้อยก็ได้ สะเดือนใส่น้ำหลายโพดบ่พี่น้องเอาน้ำออกอีกก่อน อ่าใส่หลายก็สิ เสียน แชะนะคะ ใส่พอดี นะคะ นี่ นะ เรียบร้อย ติดข้าวข้าวเย็น จกเอาทิมเลยเอาบดทิมพี่น้องไปทอด นะแห้งแล้ว ไว้ทอดกินนะคะข้าวเย็น นะว่าสิทิมไปให้นกให้หนูก็บ่ทิมแล้ว เอาไว้ทอดกิน ข้าวเหนียว แห้ง แห้งค่ะ คากล่อง ยังดีๆอยู่พี่น้อง ข้าวเหนียวเมื่อวาน กินบ่เบิด เหนียวเมื่อวานยังบ่เบิดเลยนะคะเตรียมกล่องไว้ใส่ข้าวเหนียว หนึ่ง ไว้นี่ละ ครัวเฮาน้อยครัวเฮาแคบนะ ส้มเขียวหวานก็เหลือหน่วยเดียว <coughs> เอาไว้ค่ะ เอาไว้กินเช้าเมื่อย อ่ะทีนี้ก็มาล้างถ้วยล้างชามต่อนะคะ ทีนี้นะคะ เอาให้แล้วเลยนะคะบัดนี้ เอาให้เสร็จเลย หลังจากหุงข้าวแล้ว นี่เข้าห้องน้ำ เข้าห้องนงห้องน้ำ โอ้หม้อกระทะ แล้วๆนะคะทุกคนแล้วๆบัดนี้ ล้างถ้วยล้างจาน ขออนุญาตเสร็จเด้อพี่น้องบัดนี้ บ้านไม่เรือนเข้าโหมดกันนะคะ อ่ะเรียบร้อยแล้วพี่น้องอ้าวลืม ลืมล้างอันนี้พี่น้องมา ล้างอัน พลาสติก พลาสติกพลาสติก เอาน้ำใส่อีกก่อนพี่น้อง อ่ะเรียบร้อยนะคะ มาวันนี้ก็กวาดห้องทำความสะอาดกัน นะคะ อ่า นะคะแป๊บนึงนะคะ วันนี้สิกวาดแล้วก็ถูนะคะทุกคน นี่เพราะว่าเมื่อวานไม่ได้ถูนะคะ แป๊บนึงนะคะ อ่ะเรียบร้อยพี่น้องนะคะ วันนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปก่อนในคลิปนี้ก็ได้เนาะพี่น้องนะคะ บ่ว่าสิเป็นกวาดห้องนะคะกวาดห้องครัวล้างถ้วยล้างชามแม่บ้านแม่เรือนของเฮาในคลิปนี้หุงข้าวหุงน้ำนะคะ ขอบคุณหลายๆรับชมคลิปนะคะทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ